แนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในราคาไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับคนงบน้อยกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ ในราคาไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับคนที่งบน้อย อยากได้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในราคาประหยัดกันค่ะ แต่ว่ารุ่นที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ INFINIX HOT 12 นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา 4,999 บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอขนาดกว้างค่ะ รุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.82 นิ้ว ดีไซน์สวยนะคะ เน้นความบางเบา มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยค่ะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็น TFT นะคะ มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 90 Hz หน้าจอให้ความคมชัดอยู่ที่ระดับ HD+ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็น MediaTek Helio G85 ค่ะ ตัวชิปเป็น Octa Core นะคะ ซึ่งทำงานอยู่บนความเร็ว 2.0 GHz มาพร้อมกับ GPU Mali G52 MC2 ค่ะ ตัวนี้ให้ความจุอยู่ที่แรม 6 GB ROM 128 GB นะคะ ตัวนี้นะคะทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ค่ะ ตัวนี้เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป และก็ในด้านของการ Entertainment มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้องที่เป็น QVGA อีก 1 ตัวค่ะ ตัวกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ที่ความละเอียดเท่ากัน นั่นก็คือ Full HD 30 เฟรมค่ะ รองรับการใช้งานนะคะเป็น 4G 2 ซิม แล้วก็รองรับ Wi-Fi อยู่ที่ Wi-Fi 5 ส่วน Bluetooth รองรับอยู่ที่ Bluetooth 5.0 ค่ะ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุด 18 วัตต์ค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือ realme c53 ค่ะ ตัวนี้มาในราคา 4,499 บาท เป็นโทรศัพท์มือถือมีความโดดเด่นในเรื่องของความบางเบา ฝาหลังมีการเล่นแสงอย่างสวยงามเลยค่ะ ส่วนหน้าจอเนี่ยได้เป็น IPS LCD ค่ะ มาในขนาดความกว้าง 6.5 นิ้ว ตัวนี้มาพร้อมกันกับ Touch Sampling Rate นะคะที่สูงถึง 120 Hz เลย ส่วนในด้านของหน้าจอนะคะ ให้ความคมชัดได้สูงสุดอยู่ที่ HD+ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้ได้เป็น Unisoc Tiger T612 ตัวชิปเป็น Octa Core นะคะทำงานอยู่บนความเร็ว 1.8 GHz ค่ะ มาพร้อมกับ GPU ที่เป็น Mali G57 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับความจุอยู่ที่ขนาด RAM 4 GB ROM 64 GB ค่ะทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะคะ เน้นในเรื่องของการทำงานทั่วไป ส่วนในด้านของกล้องรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และ Depth Camera อีก 0.3 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ กล้องหลังสามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ HD 30 เฟรมค่ะ รองรับการใช้งาน 4G แบบ 2 ซิมนะคะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 2.4 GHz รวมทั้งยังรองรับบลูทูธ 5.0 ด้วยค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์และสามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุด 10 วัตต์ ถัดมานะคะกับ OPPO A17K ค่ะ ตัวนี้มาในราคา 4,499 บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือขอบเหลี่ยมนะคะ ที่เน้นในเรื่องของความบางเบาอีกเช่นเคย ดีไซน์ทันสมัยเข้ากับวัยรุ่นค่ะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็น IPS LCD ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.56 นิ้ว มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความคมชัดอยู่ที่ระดับ HD+ พร้อมกันกับรุ่นนี้นะคะ ยังสามารถกันน้ำได้อยู่ที่ระดับ IPX4 ค่ะ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็น MediaTek Helio G35 ตัวชิปเป็น Octa Core นะคะ ที่ทำงานอยู่บนความเร็ว 2.0 GHz มาพร้อมกันกับ GPU Power VR GE 8320 ค่ะ ตัวนี้ให้ความจุนะคะมาอยู่ที่ RAM 3 GB ROM 64 GB ค่ะ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะคะ เน้นการทำงานทั่วไปและเล่นโซเชียลมีเดียเป็นหลักค่ะ โดยที่ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 1 ตัวเป็นกล้องที่มีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะ ในด้านของการถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ HD 30 เฟรมค่ะ รองรับการใช้งาน 4G 2 ซิม และรองรับ Wi-Fi 5 รวมทั้งบลูทูธ 5.3 ด้วย ส่วนแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์ ถัดมานะคะกับแบรนด์ของ Samsung กันบ้างค่ะ กับ Samsung Galaxy A04s นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,999 บาทค่ะ เป็นโทรศัพท์มือถือขอบโค้งนะคะ เน้นในเรื่องของความบางและความเบา โดยเป็นการดีไซน์นะคะ แบบไร้โมดูลกล้องให้ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็นหน้าจอ LCD ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.56 นิ้ว มาพร้อมกับหน้าจอที่ให้ความละเอียดคมชัดอยู่ที่ระดับ HD+ ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate หน้าจอที่สูงถึง 90 Hz เลย ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะได้เป็น Exynos 850 ตัวชิปเซ็ตเป็น Octa Core ค่ะ ซึ่งทำงานอยู่บนความเร็ว 2.0 GHz มาพร้อมกับ GPU Mali G52 นะคะ และก็มีความจุมาให้อยู่ที่ขนาด RAM 4 GB ROM 64 GB นั่นเองค่ะ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะคะ เน้นการใช้งานทั่วไปรวมทั้งในเรื่องของการถ่ายรูปก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เพราะรุ่นนี้นะคะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 1 ตัว กล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล 1 ตัว และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอีก 1 ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ในด้านของการถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่กล้องหลังนะคะ ความละเอียดสูงสุด Full HD 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ HD 30 เฟรมค่ะ ตัวนี้รองรับการใช้งาน 4G 2 ซิม และรองรับ Wi-Fi 5 รวมทั้ง Bluetooth 5.0 ได้ด้วย ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ตัวถัดมากับ REDMI 12C นะคะ ตัวนี้มาในราคา 4,499 บาทค่ะ เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะที่เน้นในเรื่องของความบางเบา โดยที่มีเอกลักษณ์ในการดีไซน์ฝาหลังนะคะ เป็นลายทางค่ะ แล้วก็พาดเฉียงกับตัวเครื่องนะคะ สลับกับตัวลายทางนี้ใช้ลักษณะของผิวด้านและผิวเงาสลับกันค่ะทำให้ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยรุ่นนี้ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอ IPS LCD ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.71 นิ้ว มาพร้อมกับจอที่ให้ความคมชัดได้อยู่ที่ระดับ
HD+
ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้ได้เป็น Helio G85 ตัวชิปเป็น Octa Core ที่ทำงานอยู่บนความเร็ว 2.0 GHz มาพร้อมกับ GPU ที่เป็น Mali G52 MC2 และก็ยังให้ความจุนะคะมาให้เราเลือกถึง 2 ขนาดด้วยกัน นั่นคือขนาด RAM 4 GB ROM 64 GB และขนาด RAM 6 GB ROM 128 GB นั่นเองค่ะ รุ่นนี้ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะคะ เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป ในส่วนของกล้องหลังรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และ Depth Camera ความละเอียด 0.08 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ในด้านของการถ่ายวิดีโอ รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหลังได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมค่ะ รองรับการใช้งาน 4G 2 ซิม และ Wi-Fi 5 รวมถึง Bluetooth 5.1 ด้วย ด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์ค่ะ และสุดท้ายนะคะกับ HONOR X6 นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา 4,999 บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะที่มีการเล่นแสงนะคะ เป็นแบบออร่าในส่วนของฝาหลังทำให้ดูมีความสวยและดูทันสมัยค่ะ รวมทั้งนะคะยังคงในเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่มีความบางและความเบาอยู่ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้ได้เป็น IPS LCD นะคะที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 6.5 นิ้ว มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความคมชัดอยู่ที่ระดับ
HD+
ตัวชิปเซตได้เป็น Helio G25 นะคะ ตัวชิปเซตเป็น Octa Core ซึ่งทำงานอยู่บนความเร็ว 2.0 GHz ค่ะ มาพร้อมกับ GPU IMG GE 320 ตัวนี้มีความจุมาให้อยู่ที่แรม 4 กิก ROM 64 กิก ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป รวมถึงในเรื่องของการถ่ายภาพ การถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 1 ตัว กล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล 1 ตัว และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอีก 1 ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดนะคะ ในส่วนของกล้องหลังได้อยู่ที่ระดับ Full HD 60 เฟรม ส่วนกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full HD 30 เฟรมค่ะ รองรับการใช้งาน 4G แบบ 2 ซิมนะคะ รวมทั้งรองรับ Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.1 ได้ค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์และสามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุด 10 วัตต์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับโทรศัพท์มือถือทั้ง 6 รุ่นที่เตยได้รวบรวมมาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เลือกซื้อโทรศัพท์ในงบตามที่เพื่อนๆต้องการกัน แล้วก็ได้โทรศัพท์ที่ตรงใจแล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆกันนะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วย หรือใครนะคะอยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ